เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาววันฤดี สำราญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว ขอนำเสนอรายงานการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคาร มีพื้นที่ทิศตะวันออก ห่างจากจังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชาประมาณ ห้า กิโลเมตร ในการบริหารจัดการนั้น ข้าพเจ้านำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการ ตามวงจรคุณภาพแบบมีส่วนร่วม ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน ภายใต้โครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย โดยมอบหมายงานในหน้าที่ให้บุคลากรตามความรู้ความสามารถ เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมประเมินผล อีกทั้งประสานการมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกองค์กร โดยใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างประหยัด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการบริหารจัดการ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สู่การเป็นต้นแบบการดำเนินงานโรงเรียน Active Learning นวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาของโรงเรียน ซึ่งพบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ขาดความอบอุ่น เนื่องจากอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย นักเรียนบางส่วนขาดความกระตือรือร้นและความรับผิดชอบในภาระงาน ต้องการสอบแค่ให้ผ่านเท่านั้น นักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับในแต่ละปี มีเพียงร้อยละสิบ ไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากมีฐานะยากจน ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีอัตราการเรียนต่อในระดับปริญญาตรีต่ำกว่าร้อยละห้า และการจัดการเรียนการสอนส่วนใหญ่ ยังเป็นการบรรยายหน้าชั้นเรียนเพื่อให้จบเนื้อหา จากกระแสการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นส่งผลต่อวิถีการดำรงชีวิตของผู้เรียน ดังนั้นการปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการจัดการศึกษาต้องทันต่อเหตุการณ์และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน การส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากเป็นทักษะที่สำคัญ และจะต้องนำไปใช้ในการดำรงชีวิตให้พึ่งพาตนเองได้ ข้าพเจ้าจึงได้พัฒนานวัตกรรม การส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพสู่การมีงานทำ ด้วยกระบวนการ เค เอ็น เอส plus M คุณธรรมนำสู่อาชีพ ซึ่งเป็นรูปแบบที่พัฒนามาจากแนวการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม และการเสริมสร้างทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสภาพปัจจุบัน ปัญหาอุปสรรค และความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบัน มากำหนดเป็นหลักการ และองค์ประกอบของรูปแบบการจัดการศึกษา สาม ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง K Knowledge and Moral ขั้นที่สอง N Network Expansion ขั้นที่สาม S Sharing and Social โดยมีการดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Plan ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ บริบทความเป็นไปได้ นโยบายและจุดเน้นของต้นสังกัด ประชุมเสริมสร้างความเข้าใจเพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องบรรจุลงในแผนปฏิบัติการประจำปี ขั้นที่สอง ดู ปรับภูมิทัศน์พัฒนาสิ่งแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ กิจกรรมที่หนึ่ง การให้รับความรู้เพื่อการเรียนรู้ที่คงทน ควบคู่กับการปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม ด้วยการจัดอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ที่สอดแทรกการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมที่สอง ขยายเครือข่ายและประสานความร่วมมือทั้งในโรงเรียนระหว่างโรงเรียน ชุมชนและในระดับอื่นๆ ด้วยการเยี่ยมชั้นเรียน สังเกตการสอน สะท้อนผล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ สร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ ขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนใกล้เคียง ประสานความร่วมมือกับเครือข่าย กิจกรรมที่สาม การแบ่งปันความรู้สู่สังคม ประกอบด้วย การนำเสนอนวัตกรรม และร่วมประชุมวางแผนพัฒนานวัตกรรม การจัดนิทรรศการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การส่งเสริมการตลาด การจัดจำหน่ายสินค้า การประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานช่องทางต่างๆ การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน การแบ่งปันความรู้สู่สังคม และการสร้างขวัญกำลังใจยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากร ขั้นที่สาม เช็ค ด้วยการวัดผลประเมินผลผู้เรียน และการประเมินโครงการกิจกรรมเพื่อรายงานผลการดำเนินงาน และขั้นที่สี่ Action ด้วยการทบทวนวิธีการปฏิบัติงาน โดยร่วมกันสะท้อนและทบทวนกระบวนการต่างๆ เพื่อพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จากการนำนวัตกรรมไปใช้ส่งผลให้ นักเรียนได้รับการฝึกประสบการณ์ด้านธุรกิจด้วยการปฏิบัติจริง มีรายได้ระหว่างเรียน เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต ครูปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามสภาพจริง มีการรวมกลุ่ม พี แอล ซี ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวก สร้างภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และมีผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เชิงพาณิชย์ออกจำหน่าย โดยแปรรูปอาหาร โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นและชุมชนออกจำหน่ายสู่ท้องตลาด เกิดนวัตกรรมเป็นที่ยอมรับจากการดำเนินงานตามขั้นตอนดังกล่าว ส่งผลให้มีผลงานและความภาคภูมิใจดังนี้ คุกกี้และผงโรยข้าวผักชายา ได้รับคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ เค บี โอ ดีเด่นจังหวัดสระแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเพชร การประกวดโครงงานการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล ตามวาระเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ทีมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านเกณฑ์การประเมิน โครงการมหิงสาสายสืบ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม สอง ปีซ้อน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ Active Learning จะเห็นได้ว่าการนำนวัตกรรม ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่บุคลากรในองค์กร กำหนดทิศทางและแนวปฏิบัติงานร่วมกัน อย่างชัดเจนและเป็นระบบ การมีเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามเป้าหมาย และร่วมกันขับเคลื่อนต่อไป ตามแนวทางศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ